ขยับมาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเขาบอกว่าเป็นนาทีระทึกนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จันทบุรีค่ะปรากฏว่าน้ำป่าเนี่ยมาเร็วมากชายคนหนึ่งเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่สวนฝั่งตรงข้ามกับบ้านนะคะเห็นน้ำป่ามาแรงมากนึกขึ้นได้ว่าที่บ้านเนี่ยมีแม่วัยเจ็ดสิบหกปีอยู่ที่บ้านคราวนี้เป็นห่วงแม่ค่ะแต่ด้วยที่น้ำป่ามันแรงมากๆเขาจำเป็นต้องว่ายฝ่ากระแสน้ำไปอุ้มแม่หนีขึ้นไปชั้นสองส่วนข้าวของนะคะคุณผู้ชมไม่ทันจะเก็บเลยค่ะต้องมองเห็นน้ำพัดพาข้าวของไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ โอ้โหน้ำแรงมาก
น้ำแรงมากเลยฮะ
น้ำแรงมากจริงๆนะคะ
สีข้นคลากเลย
ใช
ครับ
่
น้ำป่านะฮะ
น้ำป่านี่ไหลมาแบบแรงแล้วก็เร็วมากนะคะนี่เป็นคลิปที่นายประเสริฐพรหมนาอายุสามสิบสามปีเป็นชาวบ้านหมู่แปดตำบลปัทวีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเขาถ่ายไว้ได้ค่ะเป็นช่วงที่น้ำป่าเนี่ยไหลทะลักท่วมบ้านของเขาซึ่งปลูกติดอยู่ริมคลองบ้านพี่เขาเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นยกพื้นสูงมีใต้ถุน
อืม
น้ำป่าเนี่ยไหลมาเร็วแล้วก็เชี่ยวมากพี่เขาบอกว่าคนย้ายทรัพย์สินที่อยู่ด้านล่างเนี่ยไม่ทันเลยนะคะสิ่งที่ทำได้คือมองค่ะมองกระแสน้ำเนี่ยพัดเอาข้าวของเอาทรัพย์สินลอยหายไปหมดเก็บไม่ทันพี่ประเสริฐเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังทำงานอยู่ในสวนคนละฝั่งคลอง
ครับ
ได้ยินเสียงคล้ายกับฝนตกหนัก
อืม
เป็นเสียงน้ำแล้วก็ได้ยินเสียงหินในคลองเนี่ยกลิ้งกระทบกันดังแบบโครมครามไปหมด
ครับ
เขาตัดสินใจอุ้ยแม่อยู่ที่บ้านนี่หว่า
อืม
รีบวิ่งกลับมาที่บ้านก่อนปรากฏว่าพอจะวิ่งกลับมาที่บ้านน้ำมันท่วมสูงแล้วอะค่ะแล้วไหลหลากมากด้วยเขาบอกสูงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรอะ
โอ้ สูงมาก
วิ่งไม่ได้เดินไม่ได้ต้องว่ายเข้าไปค่ะ
ครับ
ด้วยความเป็นห่วงแม่นะคะคุณแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้พี่เขาก็เลยพยายามว่ายฝ่ากระแสน้ำกลับเข้าบ้านไปก่อนที่จะอุ้มคุณแม่เนี่ยหนีตายขึ้นไปหลบอยู่ชั้นสองค่ะ
ครับ
คุณแม่เนี่ยก็ต้องเอาชีวิตก่อนนะคะอุ้มขึ้นไปชั้นสองแต่ข้าวของนี่สิคะ
ไม่ทันนะ
ไม่ทันอยู่ใต้ถุนบ้านอะ
อืม
ลงมาเก็บไม่ทันค่ะถูกกระแสน้ำพัดหายไปต่อหน้าต่อตาพี่ก็บอกอุ้ยเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกที่น้ำมาแรงแล้วก็เร็วขนาดนี้
ครับ
ขณะที่กระแสน้ำป่าที่ไหลหลากเนี่ยนะคะไหลลงมาจากเทือกเขาชำปางแล้วก็เขาเกลือมาตามคลองชำปางค่ะ ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่ามีรายงานว่าบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากในครั้งนี้มีจำนวน แปด ครัวเรือนนะคะ แต่ว่าไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ตามรายงานคือมีเสาไฟฟ้าแรงสูงโค่นล้มด้วย ถนนถูกกระแสน้ำซัดพังเสียหาย แล้วก็มีกองวัชพืชปิดกั้นเส้นทางสัญจรทำให้ผ่านเข้าออกไม่ได้
ครับ
ช่วงนี้ใครหลายคนอาจจะติดตามเรื่องของพยากรณ์อากาศแต่ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศมาแล้วนะคะ เรื่องของพายุมู่หลานค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในวันนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี่แหละค่ะ แล้วก็จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ จังหวัดเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตราย อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และก็น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ครับต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับเพราะว่าอิทธิพลของพายุมู่หลานเนี่ยเริ่มเห็นผลแล้วนะครับเริ่มเห็นผลแล้วนะครับโดยเมื่อประมาณสักตีหนึ่งที่ผ่านมาก็เกิดน้ำป่าไหลหลากอยู่เหมือนกัน
ใช่